สวัสดีค่ะท่านผู้ชม บริเวณที่ปลูกต้นบักหุ่งกลายเป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าครูหนูเพียรก็ได้เฮ็ดตามที่เคยบอกท่านผู้ชมไว้ว่าเฮาจะมีการหมักเศษอาหาร หมักขี้งัวแล้วก็หมักใบไม้ใส่กันนะคะ ต่างฝ่ายต่างหมักกันและกันค่ะ ก็คือเอาเศษอาหารเทลง ราดรดด้วยจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว แล้วก็ถมทับด้วยขี้งัว แล้วก็ปกด้วยใบไม้นะคะ เฮ็ดเป็นชั้นๆไปแบบนี้ ในที่สุดบริเวณนี้ที่เป็นบักฮุ่งคู่นี่นะคะ ครูหนูเพียรปลูกเป็นคู่กันนะคะ ห่างกัน 1 เมตรค่ะ บักฮุ่งสองต้นนี้ห่างกัน 1 เมตร บริเวณที่ปลูกบักฮุ่งนี่เฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ เฮ็ดคือครูหนูเพียรว่าเมื่อกี้ มันจะกลายเป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ เฮาก็สามารถปลูกบักเขือเทศคู่ลงไปได้อีก และตอนนี้ครูหนูเพียรก็กำลังจะเพิ่มบักพริกเข้าไปอีกนะคะ หนึ่งต้น สองต้น สามต้นนะคะ เพราะว่าปลูกอิหยังลงไปมันก็งามนะคะท่านผู้ชม ก็คือที่เว้านะคะ มันกลายเป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ ปลูกไปเรื่อยๆ ใส่เข้าไปเรื่อยๆ มันจะกลายเป็นโพนนะคะ บ้านเฮาเอิ้นบ่โพนเนาะ มันก็คือบริเวณที่สูงขึ้นนะคะ จากพื้นปกติ แต่ว่ามันบ่ได้สูงจากดินอย่างเดียว เขาจะสูงจากเศษพืช เศษอาหาร แล้วก็มีขี้งัว มีจุลินทรีย์สำหรับย่อยซากพืชซากสัตว์ มันก็เลยเฮ็ดให้บริเวณนี้เป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ เมื่อเฮาเอาพริกมาปลูกมันก็จะงาม เอาอิหยังมาปลูกมันก็งามนะคะ นี่มะเขือเทศนี่ได้ผลเลยค่ะ กำลังแตกยอด มาเบิ่งว่าปลูกบักพริกง่ายที่สุดในโลกนี่เขาเฮ็ดกันจั่งใด ง่ายอีหลีค่ะท่านผู้ชม แค่เคลียร์เคลียร์ เฮาเล็งไว้ว่าเฮาจะปลูกตรงนี้ เฮาก็แค่เคลียร์เคลียร์ เพราะว่าบริเวณนี้นี่มันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้ว เอาพริกออกจากกระถาง ตบไปรอบๆ ระวังนะคะ ระวังยอดหัก ถ้าตบบ่รอบ แล้วก็ตบบ่แรงพอก็ถอดออกยากค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมถอดออกได้เลยก็บ่ต้องตบนะคะ ระวังเบ้าแตกนะคะ นี่ค่ะ ถอดออกได้แล้ว เฮาก็เอาลงตรงที่เฮาเคลียร์ๆไว้นี่ค่ะ นี่นะคะ รากกำลังเดินนะคะ เฮาเอาลงในดินที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็เคลียร์ๆขอบๆ นี่ค่ะ ถ้าเฮาได้เบ้าน้อยต้นน้อยนี่บ่ยากเลย แต่ถ้าต้นใหญ่นี่ต้องหาดินมาถมหลายๆนะ ต้องเคลียร์ลงลึกๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วล่ะค่ะ เนี่ย เป็นการปลูกพริกที่ง่ายที่สุดในโลกเลยค่ะ นี่อยู่คู่กับต้นมะละกอนะคะ ต้นมะละกอก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับต้นหมากพริกนะคะ อุดมสมบูรณ์ค่ะ มื้อนี้ก็จะปลูก อันนี้หมากพริกเครือนะคะ ต้นนี้ก็เป็นหมากพริกเครือ ก็จะเอาไว้ข้างๆต้นบักฮุ่งต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะเตี้ยกว่าต้นเมื่อกี้ นี่ค่ะ บริเวณที่เฮาเฮ็ดไว้นี่ค่ะ มันก็จะเป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ เฮาแค่เคลียร์ๆนะคะ เคลียร์ๆสิ่งที่เฮาหมักไว้นี่ค่ะ นี่ อันนี้เป็นเดือนแล้วนะคะ นี่ค่ะ แค่เนี้ย นี่ค่ะ ถ้าเฮาตบรอบๆแล้วมันก็จะออกง่ายๆแบบนี้เลย ระวังบ่ให้เบ้าแตกนะคะ นี่ เคลียร์ๆ เคลียร์ขึ้น พอเอาลงก็เคลียร์ เคลียร์ทับถมเข้าไป แค่นี้ค่ะ จบแล้วค่ะ เนี่ย แค่นี้ง่ายๆนะคะ ได้ละสองต้น ต้นที่สามเป็นหมากพริก พริกจินดาค่ะ พันธุ์จินดา นี่นะคะ ก็อยู่ถัดๆกันมานิดนึง แต่ยังอยู่ในบริเวณที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ก็ขี้เขี่ยลงไป อันนี้มะเขือเทศนะคะ 1 ตารางเมตรนี่สิมีพืชพันธุ์ธัญญาหารมากมายนะคะ ถ้าเจอพลาสติกแบบนี้นะคะ หรือผ้า เศษผ้า เศษพลาสติก อย่าลืมเอาออก เอาไปทิ้งขยะเลยนะคะ นี่ค่ะ อย่าให้เขาเปื่อย เดี๋ยวจะเป็นนาโนพลาสติก ซึ่งไม่เป็นมิตรต่อสุขภาพเราเลยนะคะ ท่านผู้ชมไปศึกษาเบิ่งเด้อ นาโนพลาสติกนะคะ มันจะเป็นโมเลกุลเล็กๆ แล้วก็พืชสามารถดูดเข้าไปสู่ลำตัวของเขาได้นะคะ มันมีงานวิจัย และมันไม่ดีต่อสุขภาพอะนะ ถ้าให้มันย่อยสลายอยู่ในสวนเฮานี่บ่เหมาะแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ ตบไปรอบๆ อันนี้พริกจินดา ตบส่ำหนึ่งก็บ่ออก ต้องตบแฮงๆ อ่ะ ดูสิ นี่นะคะ ออกจากกระป๋องแล้ว เอาลงแล้วนะคะ นี่ ขี้ควายที่เฮากวาดขึ้นมานี่เนาะ เฮาก็ถมกลับเข้าไปติบัดทีนี้ เอาถมกลับเข้าไป ถมหลวมๆค่ะ บ่ต้องไปเหยียบไปย่ำเด้อ มันจะบ่ดี เดี๋ยวฮากมันสิขาด สิบอบช้ำนะคะ นี่ ที่นี่มีหยังเฮาก็เอามาทับมาถมเข้าไป มีเศษพืช เศษดิน ขี้งัวหมักแล้วนะคะ แต่ว่าอย่าใส่หลายนะ หลักการคืออย่าใส่หลาย เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาปลูกบักพริกสามต้นนะคะ ปลูกเสร็จแล้วอย่าลืมรดน้ำค่ะ ปลูกพริกคู่กับมะละกอ ปลูกมะละกอคู่กับพริกนะคะ ทำบริเวณมะละกอคู่กับพริกนี่ให้เป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ เฮาปลูกบ่แม่นว่าส่ำนี้นะคะ เฮาบ่เฮ็ดส่ำนี้นะคะท่านผู้ชม เฮาสิเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเฮาเอาแค่นี้นะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่ารากเขาลอยขึ้นมาแล้วค่ะ นะคะ มื้อต่อๆมาเฮาก็หาดินหาเศษพืช มาคลุมเหง้าเขาเข้าไปอีก อย่าปล่อยให้รากลอยนะคะ ถ้ารากลอยแบบนี้ ต้นเพิ่นก็จะล้มนะคะ เฮาต้องเคลียร์มาถมไว้อีก เคลียร์ข้างๆมาถมไว้ก่อนค่ะ เพื่อความปลอดภัย เศษพืช เศษผัก เศษวัชพืชต่างๆนะคะ ถมไว้ก่อน นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ หวังว่าวิธีการปลูกพริกข้างต้นบักฮุ่งบนดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ ที่ครูหนูเพียรนำเสนอมื้อนี้ คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม หวังว่าท่านผู้ชมคงจะปิ๊งไอเดียนะคะ ไปสร้างดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ ข้างต้นบักฮุ่ง ข้างต้นบักพริก เฮาจะได้พืชพันธุ์ธัญญาหารจำนวนหลากหลาย อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน พื้นที่แค่ 1 ตารางเมตร เฮาก็สามารถปลูกพืชผัก พืชพันธุ์ธัญญาหารได้จำนวนหลายต้น ให้เขาเป็นพี่เลี้ยงซึ่งกันและกัน ที่มันจะอยู่ในสวนของเฮาได้ไปอีกนานแสนนานนะคะ ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมมาจนจบคลิปนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังบ่กดติดตาม ก็เชิญชวนกดติดตาม ขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆ ที่กดติดตามแล้ว แล้วก็กดกระดิ่งนำ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ เทคนิคดีๆ ที่ครูหนูเพียรนำมาต้อนมาฝากอยู่อย่างสม่ำเสมอ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ